สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภทุกท่านค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปเดือนกันยายน 2563 ค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาดูดวงภาพรวมกันค่ะ การงาน การเงิน ความรักและสุขภาพของคุณนะคะ จะมีทิศทางไปในทางที่ดีอย่างไรกันบ้าง มีสิ่งใดบ้างที่เป็นข้อควรระวังนะคะ แล้วสิ่งใดบ้างที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะชาวราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 31 พฤษภาคมค่ะ ในชุดนี้ไพ่ใบแรกได้ไพ่เทพศุกร์ค่ะ ตามมาด้วยพระศิวะนะคะ ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบค่ะ แล้วใบสรุปคือไพ่พระอรุณเทพบุตรค่ะ ถ้าในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ หรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิตคุณเป็นคนที่มีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ ท่ามกลางการแบกรับภาระที่หนักหนาสาหัสนะคะ หรือว่าความวุ่นวายของผู้คนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อประสานงาน หรือว่าอาชีพการงานที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ มักจะมีปัญหาให้คุณเนี่ยได้เข้ามาแก้ไขอยู่เสมอ แต่สำหรับใครที่ทำงานเป็นทีมนะคะ มีลูกน้องบริวารนะคะ เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าสามารถครองใจลูกน้องได้ค่ะ มีบริวารที่ดี ทำให้คุณเนี่ยค่ะ หน้าที่การงานของคุณเนี่ยทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ไวขึ้น แต่ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ไพ่พระศิวะติดกับไพ่ทศกัณฐ์ออกรบเนี่ยค่ะ เปรียบเสมือนว่าถ้าใครที่มีเจ้านายนะคะ หรือว่าคนที่เราต้องประสานงานด้วยเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงกว่า มีอำนาจมากกว่า หรือว่าเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะคะ เขาอาจจะส่งผลให้คุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดกดดัน หรือว่างานของคุณเนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ อยู่กับอำนาจการตัดสินใจของผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบนะคะ ปกติแล้วชาวราศีพฤษภเนี่ยค่ะ เป็นคนที่ มีบุคลิกน่ารักอารมณ์ดีเหมือนเด็กๆอะค่ะ คือไม่ว่าคุณจะต้องรับภาระหรือความรับผิดชอบหนักสักแค่ไหนคุณก็ยังใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในรูปแบบของคุณค่ะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ทศกัณฐ์ออกรบนะคะ อาจจะมีงานเข้ามาหลายอย่างค่ะ มีงานเข้ามาหลายทาง หรืออาชีพการงานของคุณเนี่ยค่ะ มันมีปัญหาเข้ามาที่ทำให้คุณเนี่ยต้องตามแก้ไข แต่ว่าตัวคุณเองค่ะ ก็เป็นคนที่มากไปด้วยความสามารถและความรู้ค่ะ เรียกว่ารู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่ทำค่ะ สามารถที่จะควบคุมงานยากได้ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบนะคะ ไม่ประมาท ความสำเร็จของคุณนะคะ มันมาจากสติปัญญา เหตุผล การพัฒนาความรู้ เป็นคนที่แบบ ใช้เหตุใช้ผลในทุกๆเรื่องอะค่ะ ทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็มีการวางแผนมาแล้วเป็นอย่างดีอะค่ะ เชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเจองานยากสักแค่ไหนนะคะมันเป็นเพียงบททดสอบอะค่ะที่จะทำให้คุณเนี่ย ก้าวขึ้นไปสู่จุดที่สูงขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะแล้วคุณสามารถที่จะผ่านเรื่องยากหรือว่าผ่านเขาเรียกว่าผ่านปัญหาอุปสรรคที่มันเข้ามาเนี่ยค่ะที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยเป็นบททดสอบมาวัดความสามารถของคุณนะคะเพื่อให้คุณก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้นนะคะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นความมั่นคงในอาชีพการงานนะคะเพราะว่าไพ่พระอรุณเทพบุตรเนี่ยค่ะเปรียบเสมือนการบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือใครที่ทำไว้ดีอยู่แล้วอะค่ะมันมีการพัฒนาค่ะมันมีการต่อยอดที่ทำให้แบบประสบความสำเร็จไปได้ไกลแล้วก็ไปได้มากกว่านี้อีกอะค่ะแล้วมันเป็นความสำเร็จที่ชัดเจนนะคะแต่ว่าความสำเร็จของคุณนะคะอย่างที่บอกมันไม่ได้มาแบบง่ายๆค่ะมันต้องผ่านบททดสอบมันต้องผ่านเรื่องยากมันต้องผ่านการแก้ปัญหา แต่ตรงนี้ล่ะค่ะทำให้คุณเติบโตขึ้นทำให้คุณแข็งแกร่งทำให้คุณมั่นคงแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนด้วยค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะความโชคดีของคุณนะคะคือพื้นฐานเป็นคนที่อารมณ์ดีมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกรูปแบบมันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ว่าจะแบบ เจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่คุณสามารถรับมือและก็ตั้งสติรับได้อยู่เสมอค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะในชุดนี้ถ้าคุณสามารถควบคุมงานยากได้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนานาไปได้เนี่ยค่ะคือถ้าทำงานใหญ่ในชุดนี้นะก็ได้เงินก้อนใหญ่เช่นเดียวกันค่ะแต่อย่าประมาทนะคะถ้ามีงานเข้ามาหลายงานพร้อมๆกันหรือว่ามีปัญหาเข้ามาหลายทางนะคะขออนุญาตแนะนำตามเนื้อหาตำราตามหน้าไพ่เลยนะคะทำให้สำเร็จทีละอย่างค่ะแก้ปัญหาทีละเรื่องทีละจุดชุดนี้ถ้าปิดงานยากได้ปิดปัญหาได้นะคะมีโอกาสรับเงินก้อนใหญ่ค่ะคือเรียกว่างานที่เสี่ยงมากโอกาสผิดพลาดมากก็ตามมา แต่ถ้าคุณมีศักยภาพมีความสามารถมีฝีมือค่ะมากไปด้วยความสามารถรายได้ก้อนใหญ่ก็รอคุณอยู่เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ เชื่อว่าคุณเนี่ยค่ะสามารถควบคุมงานยากได้ สามารถ ก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะที่คุณคาดไม่ถึงอะค่ะแล้วเชื่อว่าความสำเร็จและความมั่นคงรอคุณอยู่ค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะขอเป็นกำลังใจให้ชุดนี้การงานดีนะคะการงานดีแล้วการเงินก็ดีตามถ้าคุณสามารถที่จะ ควบคุมเรื่องยากได้นะคะ การงานดี การเงินดีค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังอย่างที่บอกค่ะ ถ้าคุณผ่านจุดยากไปได้ ได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะ แต่ถ้าคุณประมาทค่ะ ไพ่พระศิวะเนี่ยขี่เสือ แล้วเสือตัวนี้ก็ดุมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เหนือกว่าคุณหรือบริวารรอบข้าง อย่าไว้ใจใครง่ายๆ เอกสารสัญญาทุกอย่างนะคะ ตรวจสอบให้ละเอียด เรื่องการเงินเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าผิดพลาดก็มีโอกาสรับผิดชอบการเงินก้อนใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าได้ก็ได้ชุดใหญ่เลย แต่ไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่เทพศุกร์นำเนี่ย คุณมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาแน่ค่ะ ใบสรุปไพ่พระอรุณเทพบุตรเนี่ยค่ะ คือการงานการเงินของคุณเนี่ยค่ะ มันมีเกณฑ์ที่แบบจะบุกเบิกไปได้ไกลค่ะ แล้วก็การเงินก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมาจากการบุกบ่าฝ่าฟัน การบุกบู๊ลุยของคุณนะคะ เป็นคนที่แบบมีความพยายาม มีความอดทน มีความมุ่งมั่น ความสำเร็จไม่ได้มาแบบง่ายๆ แต่ถ้าสำเร็จแล้วมั่นคงค่ะ การเงินที่ดีก็ตามมาด้วยค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ชุดนี้นะคะ ถ้าใครที่มีคู่ครองแล้วนะคะ ไพ่พระศิวะเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่มีคู่ที่ มีอำนาจวาสนา มีบารมีนะคะ คนดีๆค่ะ ที่จะมาส่งเสริมคุณนะเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของคุณนะคะ คู่ที่ดีนะคะ จะช่วยนำพาให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จแบบมั่นคงที่สำคัญจะเก็บเงินนะคะ มีทรัพย์สินเงินทองแบบเป็นกอบเป็นกำอะค่ะ ถ้าใครแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็ มีคู่ครองที่ส่งเสริมกันชุดนี้คู่ครองส่งผลกับคุณมากพอสมควรค่ะ แต่ว่าส่งผลในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมนะคะ เป็นไพ่ชุดคู่ครองที่ดีค่ะ แต่ว่า ก็มีข้อควรระวังนะคะสำหรับชุดเนี้ยคู่ที่เหมาะสมนะคะ และจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเนี่ย จะต้องเป็นคนที่ให้อิสระกับคุณพอสมควรค่ะ เพราะว่าคุณค่อนข้างจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายชีวิตส่วนตัว หรือว่าจำกัดสิทธิเสรีภาพของคุณมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นคู่ที่เหมาะสมเนี่ยต้องรู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน เข้าใจความเป็นตัวตนของคุณได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วจะสามารถใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แล้วใครที่โสดในชุดนี้นะคะ เทพศุกร์เนี่ยในเรื่องของความรักก็คือความสุขสมหวังค่ะ แต่ว่าไพ่คู่เนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องของคู่ที่ยังไม่ลงตัวดีสักเท่าไหร่สำหรับคนที่ยังโสดอยู่หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าทศกัณฐ์ออกรบอะค่ะ บางคนอาจจะแบบว่าตัดสินใจไม่ถูก เทพศุกร์เนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์มากถึงมากที่สุด ไพ่พระศิวะค่ะ เป็นคนที่มีบุคลิกแบบ สุขุมนุ่มลึกอะเป็นคนดูดีอะแล้วก็มีเสน่ห์โดดเด่นในเรื่องของ ความพิถีพิถันในการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมแบบจัดเต็มอะค่ะ เป็นผู้ชายก็เรียกว่า สุขุมมีเสน่ห์ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบบุคลิกน่ารักชวนหลงใหลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยค่ะ มันทำให้มีคนเข้ามาเยอะ ในเรื่องของความรักตัวเลือกก็เยอะ ถ้าใครตัวเลือกเยอะนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่าตัดสินใจยากอะค่ะ ไม่รู้จะเลือกคนไหนดี หรือว่าคนที่คบอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ ยังขาดความชัดเจนนะคะ ทำให้คุณเนี่ยเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เนี่ยยากขึ้น คือ พระอรุณเทพบุตรนะคะ ความรักของคุณเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันค่ะ เริ่มต้นแล้วไปได้ไกล แต่ว่าต้องใช้เวลาคบหาดูใจกันให้นานพอสมควรค่ะ สำหรับคู่ที่เหมาะสมนะคะ ยิ่งมีโอกาสเลือกเยอะ โอกาสผิดพลาดก็ตามมาค่ะ แต่ถ้าใช้ความสุขุมรอบคอบนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขสมหวังค่ะ ในเรื่องของความรัก ถ้าได้เจอคนที่ดี ได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคู่ที่มีศีลเสมอ มาส่งเสริมซึ่งกันและกันในอนาคตเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะมีฐานะหน้าที่การงานที่มั่นคง หรือมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก แล้วมีความสุขประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ในชุดนี้นะ สุขภาพสำคัญสำหรับคุณมากนะคะ เพราะว่า งานของคุณนะคะ ต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ต้องพัฒนาความรู้ต่อยอดสิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญชีวิตของคุณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในรถเป็นหลัก ทำงานยาก ทำงานเสี่ยง ทำงานที่มีบททดสอบใหม่ๆเข้ามาตลอดนะคะ แล้วถ้าคุณเครียด ปวดศีรษะ หรือว่าพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอ สุขภาพมันจะไปส่งผลกับสมองอะค่ะ การออกไอเดีย การใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันก็จะ drop ลงมา เพราะฉะนั้นชุดนี้นะคะ ควรจะดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีค่ะ ก็ไม่เครียดเป็นดีที่สุดค่ะ ถ้าปล่อยได้วางได้ใจก็เป็นสุขนะคะ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ถ้าใครที่แบบสวดมนต์ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิในชุดนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของการเจริญสติปัญญาค่ะ ไพ่พระศิวะเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนปฏิบัตินะ ทานศีลภาวนา สมาธิอุทิศบุญเนี่ยค่ะ จะได้เรื่องของเขาเรียกว่ามันเกิดปัญญาค่ะ ในเรื่องของอาชีพการงาน ในเรื่องของการตัดสินใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะค่ะ ความสงบอะค่ะ ความสงบที่คุณได้เนี่ยค่ะ จากการปฏิบัติการนั่งสมาธิเนี่ยค่ะ อันดับแรกเลยคือมันได้กับตัวคุณค่ะ ในเรื่องของการตัดสินใจ ในเรื่องของการแก้ปัญหา ในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ มาต่อยอดในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินค่ะ คือสัมมาอาชีพเราก็ทำไปค่ะ ในเรื่องของทางธรรมนะคะ เราก็ไม่หยุดที่จะปฏิบัติหรือว่าเข้าใจธรรมแท้ค่ะ ว่าเราปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญา ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อหนีทุกข์นะคะ แล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ มีความสุขประสบความสำเร็จสมหวังนะคะ ก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ยาก ก้าวข้ามผ่านบททดสอบ ไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงและก็ยั่งยืนในอนาคตค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอกำลังใจนิดนึงนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปดีๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อมาที่ ID LINE ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ